สวัสดีค่ะ วันนี้หรูหราจะมาแชร์ ห้า เคล็ดลับในการเปลี่ยน mindset ชีวิตเปลี่ยนนะคะ มี หลายท่านอาจจะมีปัญหาในชีวิต เกิดความ มีความวิตกกังวลนะคะ ว่าอนาคตเราจะเดินหน้าต่อไปยังไง ทำไมชีวิตช่วงนี้มันเครียดจังนะคะ หรูหราก็จะมาบอกเคล็ดลับนะคะ มีอยู่ ห้า วิธีนะคะ สไตล์หรูหราด้วย แล้วก็หรูหราได้ เรียนรู้กับครูบาอาจารย์มาบ้างนะคะ แล้วก็จะมาบอกเล่าให้ทุกๆท่านได้รับฟังกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง อันดับแรกเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งเลยนี่ก็คือเรื่องของการที่เรากลับมาสนใจตัวเอง กลับมาพิจารณาตัวเองนะคะ กลับมาดู พิจารณาทั้งข้อดีข้อเสียในตัวของเราเองนะคะ ให้เรายอมรับมันให้ได้นะคะ ว่าเรามี ข้อดี เรามีข้อเสียในตัวทุกคนมีหมดนะคะ ข้อดีและข้อเสียให้เรายอมรับมันให้ได้นะคะ สนใจตัวเอง มาศึกษาตัวเองอะค่ะ เข้ามาพิจารณาภายในในจิตในใจของตัวเองว่าเรามีข้อดีข้อเสียอย่างไร ยกตัวอย่างเช่นนะคะ หลายท่านก็จะมี ความ รู้สึกนะคะว่าอิจฉาริษยาบ้างนะคะ แต่ว่าหลายท่านก็คือเอ่อไม่เป็นพิษเป็นภัยหรอกแต่มีความรู้สึกแบบนี้ให้เรายอมรับไปว่าเรามีเรามีความอิจฉาบ้างริษยาบ้างมันเป็นธรรมดาของมนุษย์นะคะ แต่เราจะทำยังไงกับความรู้สึกของเราแบบนี้นะคะ จิตใจเราที่เป็นแบบนี้เราไม่ต้องไปผลักไสนะคะ แต่ให้เรามองไปทางบวกว่า เมื่อเรามีความรู้สึกแบบนี้แล้วเราจะแก้ความรู้สึกที่มันเป็นนกาทีฟในตัวของเรานี่แบบไหน ก็คือยกตัวอย่างเช่น ถ้าเรามีความรู้สึกแบบนี้นะคะ มีความรู้สึกอิจฉาริษยาผู้อื่น เห็นเขาได้ดีกว่าอะไรเหล่านี้ แปลว่าแปลว่าเรามีลักษณะขาดนะคะ บางอย่างที่เราไม่มีแล้วเขามี แล้วเราก็ไปอิจฉาเขา เราก็แก้ปัญหาโดยการ พัฒนาตัวเอง โดยการหรือเราจะยอมรับไปว่าคนเรามันมี ต่าง มีความต่าง คนเราวาสนาเกิดมาไม่เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเราอยากจะ ทำชีวิตให้ดีเหมือนเขา เราก็พัฒนาในตัวของเราเอง เราจะไม่ไป ทำให้ใครเดือดร้อนนะคะ ก็คือเราจะพิจารณาที่ตัวของเราเอง เราอยากได้เหมือนเขา เราอยากดีอยากเด่น เราก็จะต้องพัฒนาตัวเองด้านไหนบ้าง เราก็ค่อยๆคุยกับตัวเองนะคะ ค่อยๆพัฒนา อย่างเช่นหรูหราเป็นคนขี้โมโหนะคะ เป็นคนขี้โกรธ โกรธง่ายหายเร็วนะคะ แล้วก็ลูกปี๊ดจะเยอะนะคะ ใครมากระตุ้นอะไรเงี้ย เราก็ ช่วงที่เราเป็นวัยรุ่นนะคะเราก็จะรู้สึกว่าไฟแรงใช่ไหมคะอะไรมันก็จะรวดเร็วก็จะโกรธง่ายนะคะโกรธแรงนะคะโทสะเยอะอย่างเงี้ยเราก็มาพิจารณาตัวเองแล้วก็หาคำตอบให้กับตัวเองว่าแบบเนี้ยเราไม่มีความสุขเรารู้สึกว่าเราทุกข์เออแล้วเราก็ดันไปมอบความทุกข์ให้กับคนอื่นอีกนะคะลูลาก็จะเปลี่ยนทัศนคติก็คือก็พยายามที่จะลดความโกรธลงนะคะมองเอ่อทุกอย่างให้มีความสุขมองทุกอย่างให้เป็นเรื่องของความสนุกสนานไปมองอีกมุมหนึ่งของเขานะคะให้โอกาสเขาเราก็จะไม่ปี๊ดเร็วค่อยๆปรับแบบนี้ในเมื่อนิสัยหรือว่าข้อเสียเรามีแบบเนี้ยเราก็ค่อยๆปรับค่อยๆพิจารณาตัวเองเมื่อมันเป็นนิสัยมันมานานแล้วใช่ไหมคะเราก็ค่อยๆทำนะคะค่อยๆเปลี่ยนสักวันหนึ่งเราก็จะเปลี่ยนได้นะคะเหมือนดูร้านในปัจจุบันนี้ก็ไม่ค่อยโกรธแล้วนะคะก็จะมองอะไรก็เป็น รื่นรมนะคะสุนทรีไปอันนี้ข้อที่หนึ่งนะคะนี่คือเริ่มกลับมาสนใจตัวเองกลับมา คล้ายๆกับรักตัวเองนั่นแหละค่ะแล้วก็คุยกับตัวเองให้รู้เรื่องว่าเราต้องการความสุขไหมถ้าเรามีข้อเสียเยอะกว่าข้อดีอย่างเงี้ยเราก็ต้องมีการพัฒนาและปรับปรุงนะคะอันนี้คือยกตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะคะแล้วก็ข้อที่สองก็คือหยุดเปรียบเทียบนะคะเรา เปรียบเทียบกับใครถ้าเราเปรียบเทียบกับคนที่เราด้อยกว่าเราก็จะดูมีความสุขดูดูเอ่อ แฮปปี้ใช่ไหมคะแต่ถ้าเรา เปรียบเทียบเรากับคนที่เขาสูงกว่าเราก็จะมีความทุกข์มันก็จะคล้ายๆที่ลูลายกตัวอย่างเรื่องของความอิจฉาริษยาอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะไปเปรียบเทียบไป ทำให้ตัวเองนี้มีความต่างกับเขาเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่พยายามเปรียบเทียบกับใครนะคะเราเป็นอย่างไรนะคะเราก็เป็นอย่างนั้นของเรานะคะเราพอใจอย่างไหนเออเรา คือมันเป็นเรื่องของความพอใจนะคะถ้าเราไปเปรียบเทียบไปว่าเราไม่พอใจเราอยากจะได้อยากจะมีอยากจะเป็นมากเกินไปมันทำให้เรามีความทุกข์เราก็หยุดการเปรียบเทียบนะคะแล้วก็ข้อต่อมาก็คือเรื่องของ หยุดสนใจความคิดของคนอื่นนะคะข้อนี้ก็มีความสำคัญมากในสังคมไทยในยุค ยุคตั้งแต่ไหนแต่ไรไม่ใช่ยุคปัจจุบันนะคะคือตั้งแต่อดีตอดีตการมาแล้วนะคะก็คือเราก็จะมีแบบเป็นหมู่บ้านเป็นครอบครัวเป็นชาวบ้านอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเขาก็จะสนใจกันอันนี้เป็นอะไรเธอเป็นอะไรอันลูกเธอเป็นอะไรสามีเธอเป็นอะไรคือคือมันเป็นเรื่องที่มันแบบเออมันเป็นเรื่องของคนอื่นนะคะมันไม่ใช่ของตัวเองมันต้องกลับมาข้อที่หนึ่งนะคะถ้าเราสนใจความคิดของคนอื่นมันจะไม่มีความคิดของเราอยู่เราก็จะมีความวิตกกังวลเราจะต้องไปทำตัวเองให้ให้คนอื่นเขาถูกใจอะค่ะมันซึ่งมันทำไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้ว่าเราจะ ทำให้ทุกอย่างผู้คนทุกคนพอใจเราไปสมดทุกอย่างมันเป็นไปไม่ได้นะคะแล้วมันก็จะเข้าข้อที่สี่ก็คือเรื่องของทุกสิ่งอย่างในโลกนี้ไม่มีความ perfect นะคะสิ่งใดในโลกนี้ไม่มีความ perfect ใดๆทั้งสิ้นนะคะ perfect หรือว่าความสมบูรณ์แบบของเราอาจจะไม่สมบูรณ์แบบของคนอื่นก็ได้นะคะเรานี่เราคิดว่าเราทำดีแล้วเราสมบูรณ์แบบเราครบ ทุกอย่างแล้ว perfect หมดทุกอย่างแล้วแต่จะมีอยู่คนหนึ่งก็ก็ตำหนิเราเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นในโลกนี้จะไม่มีความ perfect นะคะเพราะฉะนั้นทำสิ่งที่ที่เราทำอยู่ให้ดีที่สุดเราคิดว่าทำดีที่สุดแล้วเต็มความสามารถของเราแล้วก็คงภูมิใจเท่านั้นแหละค่ะนะคะอันนี้ก็คือเราจะ ไม่ไปคิดมากนะคะเราจะต้องไม่พิถีพิถันจนดีที่สุดต้องดีที่สุดต้องดีกว่าใครอะไรแบบเนี้ยนี่คือนำความทุกข์มาให้ตัวเองในโลกนี้คือสัจธรรมมันไม่มีแบบนั้นอยู่แล้วนะคะถ้าเราเข้าใจโลกนะคะเราจะเข้าใจชีวิตนะคะแล้วก็ข้อที่ห้าก็คือมองปัญหาหรือข้อผิดพลาดของตัวเองเป็นโอกาสค่ะอันนี้สำคัญนะคะเพราะว่าเรามนุษย์ทำงานมันก็มีข้อผิดพลาดมีปัญหาเข้ามาให้เราแก้ไขใช่ไหมคะแต่ถ้าเราสตั๊กหรือว่าเราอยู่อยู่กับปัญหาเราอยู่กับความผิดพลาดนั้นตอกย้ำตัวเองว่าเราทำผิดเรา ไม่ดีเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่ก็คือทำให้ จิตเรา ถูกสั่งว่าเราเป็นคนไม่ดีหรือว่าเราทำผิดพลาดเราก็จะไม่กล้าทำสิ่งนั้นอีกต่อไปมันทำให้เราเสียเซลล์มันทำให้เราไม่เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ ข้อนี้สำคัญเหมือนกันนะคะมันเป็นการที่จะทำให้เราพัฒนาไปในอนาคตนะคะเพราะฉะนั้นให้เรามองปัญหาแล้วก็มองข้อผิดพลาดนี้เป็นโอกาสที่จะพัฒนาทำชีวิตให้เจริญรุ่งเรืองทำชีวิตให้เราดีขึ้นนะคะเราผิดพลาดครั้งแรกไม่ไม่ใช่เราผิดพลาดไปตลอดชีวิตเราก็ลองทำอีกครั้งที่สองครั้งที่สามนะคะทำความเคยชินอยู่กับข้อผิดพลาดของตัวเองแล้วเราก็จะมีความสุขว่าอ่ะครั้งที่หนึ่งเราผิดพลาดมาสิบอย่างครั้งที่สองที่เราทำเราผิดพลาดแปดอย่างเราก็ค่อยๆพัฒนาตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆแล้วคุณก็จะเกิดความชำนาญแล้วคุณก็จะมีข้อผิดพลาดน้อยลงนะคะแต่ว่าไม่ใช่ไม่ผิดพลาดเลยมันไม่มีอะไร perfect เหมือนข้อที่สี่ใช่ไหมคะนี่ก็คือ เคล็ดลับห้าเคล็ดลับนะคะที่หลูหลาเอามาฝากทุกๆท่านนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะสร้างคุณค่าให้กับตัวเองทำให้ตัวเองเปลี่ยนชีวิตได้ก็ฝากกดไลค์นะคะกด subscribe นะคะแล้วก็กดแชร์ให้หลูหลาด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหลูหลาได้ทำคลิปใหม่ต่อไปค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ